โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ในโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟ อะไรวะนะครับก็วันนี้มาคนเดียวเนี่ยไม่มีเพื่อนมาด้วยก็อ่านชื่อเซิร์ฟไม่ออกไอชิบหายแย่แล้ว เซิร์ฟนี้นะครับผมก็จะมี พี วี พี ใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็น Sky War ปะ Base War แล้วก็ อะไรวะเดี๋ยวนะไม่รู้จักอันนี้น่าจะเอาชีวิตรอดนะครับแล้วก็เป็นอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกว่ะเดี๋ยวเราเอาไปดูอันนี้ก่อนนะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นไอ้พวก survival ปะน่าจะใช่นะครับอันนี้คืออะไร รับของฟรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงโอ้ยนะห้าห้าเพชรเลยเหรอ แอปเปิลทองห้าทองนะครับแล้วก็อันนี้ protect สร้างบ้านแหละ โอเคอันนี้คืออะไร วับเข้ามาตาม quest กันนะครับอีอีทำไมต้องมีอีอีด้วยวะเดี๋ยว อะไรวะอีอีเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะมาสำรวจ shop กันนะจ๊ะเออทำไมต้องเน้นคำว่า shop อืมก็ก็ ก็ไม่รู้ครับผมโอเคมา ดูดิว่า shop มันมีอะไรขายบ้างเนี่ย โถเอ้ย โอ้โหมีพวกแร่พวกผักนะครับให้เรามาขายได้อันนี้คือรับซื้อใช่ไหม อันนี้คือขายใช่ไหมอันนี้ไม่อันนี้คือซื้อ นะครับโอเคเดี๋ยวนะขอดูก่อน อันนี้เหรอสิบคูณสิบ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดนะครับมันเขียนไว้อย่างนั้น อันนี้คือเอามาขายนะโอ้โหโคตรจะแพง อันนี้คือซื้อนะครับแล้วก็ไปขายในนู้นอืมก็เดี๋ยวขอดูที่ว่าอะไรมันน่าจะได้กำไรเยอะที่สุดนะครับ อันที่น่าจะได้แบบรวยๆนะถ้าผมคิดนะ น่าจะเป็นกระบองเพชรว่ะ เออน่าจะใช่อ่ะ <coughs> เพราะอะไรว่ากระบองเพชรเนี่ยมันคือง่ายเลยกระบองเพชรอ่ะ มันปั๊มได้ อ่าปั๊มคือยังไงมัน เอ เอฟ เค ได้นะครับมันง่ายมากโอเคเพราะนั้นเราไปทำฟาร์มกระบองเพชรไหม ไอ้น่าสนนะเว้ยไอ้ฟาร์มกระบองเพชรเลยนะเว้ย เดี๋ยวดูดิมีอะไรให้เราอีกไหม มีแค่นี้แหละโอเคไปเดี๋ยวขอทับ spawn ก่อนละกันนะครับ spawn โอเค แล้วก็มีอะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ยมันชอบ ที พี กันมากวนอย่างนี้เลย โอเคนี่คือแหละ ลงของมั่วขายราคาเกินเหตุแบนคนขายโอ้โหเดี๋ยวโหขนาดนี้เลยวะ เดี๋ยวนะแล้วตลาดโลกเปิดไงวะ R M A R K E T C R E A T E แหละถูกไหมอ๋อนี่ขายแหละแล้วเปิดโลกตลาดโลกไงวะ คือไงอะ เอ้านี่กูไปไม่เป็นเลยเดี๋ยว โอเคไปแค่อันนี้เลยอะ ไปหาแฟนเชดมีไปหาแฟนด้วย โอ้โหมีว้าหาแฟนอย่างนี้แหละ วิธีการ หาเงินนะครับผมในอันนี้คือมีฟาร์มของ ของปลูกข้าวแตงโมไผ่ต่างๆนะครับแล้วก็ใช้ที่ขุดเพิ่มโชคชะตาขุดได้มากขึ้นนะครับผมนำของในเจิดๆไปขาย อะไรวะเนี่ย กดได้หนึ่งครั้งได้ห้าใบคลิกคลิกเพิ่มแหละ มันได้ห้าใบแหละอันนี้คืออะไร เอ่อช่วงปิดเทอมของแรก เอ็น พี ซี ป่ะอันนี้เหรอเชด โอ้โหเจดโดโคล่ามาร์ชเดี๋ยวนะโอ้โหได้ขนาดนี้เลยเหรอ กูแลกไว้ก่อนเลย <laughs> กูแลกไว้ก่อนเลย โคตรเจ๋ง น่าจะเป็นของปิดเทอมนะครับไอ้พวกนี้ โอเคแล้วก็มีของแจกฟรีอยู่ตรงนี้เหรอ โอเคเดี๋ยวขอดูที่มีอาหารแจกไหม นี่ไงอาหาร โอเคแล้วก็น่าจะมีอุปกรณ์นะครับมีป่ะอ๋อนี่ไงนี่ไง เฮ้ยอุปกรณ์ต้องการวะเฮ้ยอันนี้ไม่ต้องการนี้ไม่ต้องการสุดๆเดี๋ยวนะมีอีกไหม ไม่มีแล้วเหรอ มีเอ้ยเดี๋ยวครูผมเอานี่ดีกว่า ไม่อยากกินนะเนี่ย มันดูไม่ค่อยดีโอเคครับผมอันนี้คือฉายาเหรอเดี๋ยวขอดูเงินก่อนนะ มีเงินเท่าไหร่วะ สามสิบบาท ให้พ่อมึงหยุด หายใจ <laughs> เดี๋ยวมีสามสิบบาทกูทำอะไรได้เนี่ย รักษาทุกโรคเลยไงวะเดี๋ยวนะ What the fuck เอออันนี้มี shop นะครับแล้วก็อันนี้อันไหน warp วะเดี๋ยวนะ ผมขอเดินหา warp ก่อน อยู่ตรงไหนวะ warp อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรไม่รู้เดี๋ยวจะไปสนใจ หา warp กันเถอะเดี๋ยวนะ warp เหรอ warp น่าจะอยู่ตรงข้ามกับไอ้ตรง spawn หรือเปล่านะครับน่าจะใช่ หรือเปล่า นี่คืออ๋อนี่คือเลือกเพศเหรอ เพศมันเพศชายโอเค อืมต้องเป็น <coughs> ต้องเป็นเพศชาย <laughs> อันนี้น่าจะโอเคอันนี้ warp นะครับก็จะมีอะไรเนี่ยมีเกาะเหรอมี พี วี พี นู่นนี่นั่นโน่น เอ่อไปอะไรดีวะ ไอ้ภูเขา อืมเอาเอานี้ไหม ชุมชนแออัด <laughs> โอเคไปอันนี้แล้วกันนะครับอันเมื่อกี้มันเขียนว่าชุมชนแออัด โอ้โห เอออันนี้ไม่ค่อยแออัดนะอันนี้ไม่ค่อยมีคนอยู่ด้วยเอ้ยเดี๋ยวว่า ลงไปทะเลทรายไม่ใช่เหรอวะ เออไปหาไอ้กระบองภูกระบองเพชรอย่าเข้ามาใกล้ ถอยอะโอ้ยเจ็บมึงไปไกลๆดิเฮ้ยโอ้โหมาเดินกรุงเดินใกล้ ให้ตายเถอะเดี๋ยวนะผมว่าเราต้องเอ่อ set home เนี่ยครับแล้วก็กลับมา spawn นะจ๊ะแล้วก็ทำด้วย โดดชึบอะชึบ ยังจะตกอีกโอโอเคไปเดี๋ยวเราจะไป หาทะเลทรายนะครับเพื่อไปหาไอ้กระบองเพชรมาปลูกเว้ยโอ้โหเข้ามา <laughs> เดี๋ยว โคตรจะหาง่ายๆเข้ามาก็เจอแล้วล่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูเตรียม pickaxe เลยอือหือ เดี๋ยวนะสวัสดีจ้าลูก ของดีมีคุณภาพแบบนี้ต้องปล่อยไปไม่ได้ โอเค ทุบอ่ะ อ้าวเดี๋ยวนะ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวกูอุตส่าห์ดีใจเดี๋ยวเดี๋ยวมึงขุดไม่ได้เลยเหรอโอ้โถเอ้ย เสียดาย อะไรวะโอ้โหอุตส่าห์วิ่งมาตั้งใจขุดขุดไม่ได้ What the fuck โอ้โหเลยวะโอเคผมว่าเราน่าจะไป หาที่เพิ่มนะมันโอ้โหไรวี่แววต้นกระบองเพชรมากครับผมเออกูว่าอีกไม่นานกระบองเพชรน่าจะสูญพันธุ์นะฮะอืมหายหมดเลยเดี๋ยวนะไม่คิดจะมีเหลือให้สักต้นอะไร สักสักสักอันหนึ่งก็ดีนะ อันหนึ่งมีไหมเนี่ยเดี๋ยวนะขอทุบตรงนี้อ่ะไปขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่าจะมีกระบองเพชรเหลือให้เราไหมเนี่ย โอ้กระบองเพชรมันราคาดีนะเว้ย เออกระบองเพชรมันราคาดีมากอะ เดี๋ยวนะ ไม่มีวี่แววกระบองเพชรเลยล่ะเดี๋ยว โอ้โหไอ้ที่มันทะเลทรายหรือลัดดาแลนด์วะเนี่ย ไร้ไร้ไร้ต้นไม้เหลือเกินอืม เปรียบเสมือนคนนะไม่มีคนอยู่ โอ้โหไร้วี่แววมาก สักต้นก็ดีสักต้นก็ดีโผล่มาได้ไหมขอแค่ต้นเดียวก็จะไป <laughs> อะไรของกูวะเดี๋ยวนะผมว่าเราควรที่จะ หาเอ้ยเจอแล้วเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหโคตรไกลเหลือต้นเดียวด้วยเดี๋ยวนะโอ้โหกว่าจะเจอ what the fuck เดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสองต้นว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ สองต้นสองต้นสองต้น โอเค สองต้นเว้ยเฮ้ยสองต้นเว้ยเฮ้ยโอเคโอเคโอ้โหสองต้นนี่กู <laughs> ดีใจ ดีใจอย่างกับถูกหวยไอ้ชิบหายโอ้โหอีบ้าเอ้ยโอเคเดี๋ยวนะ กินกินกินปั๊บอ่ะกระบองเพชรครับผมเก็บไปด้วยอืมเข้าตัวยังวะโอเคเข้าตัวแล้ว นี่ คุณค่าที่คุณคู่ควร นะโอเคเก็บไป สองต้นก็ดีครับผมดีกว่าไม่ได้อะไรเลย โอ้โถเอ้ย โอ้โชคดีแล้วนะที่เราได้นะเนี่ยฮะโอเคทุบครับผม เรียบร้อย มีอีกไหม มีอีกไหมได้สองอันแล้วมึงยังจะโลภมากเลยนะ <laughs> มีเหลือให้สองอันก็ดีอยู่แล้วนะเฮ้ยเจอแล้วหนึ่งอันโอเค โน่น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 แต่ว่าเราไม่ต้องไปเอาก็ได้มั้งนั่นน่ะอีกสองอันน่ะ พอแล้วมั้งสองสองอันก็น่าจะพอนะครับว่าเราเอาเวลานี้ไป ขุดหาแร่ดีกว่าครับหาแร่ไอเหล็กแหละเออเหล็ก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 อืมเราต้องไปหาแร่เหล็กก่อนเพราะว่าเราไม่มีเหล็กในการทำนี่ไงพูดถึงก็มาเลยเดี๋ยว คนอะไรจะดวงดีขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โห แม่น้องพี่บอกแล้วพี่เนี่ยคนดวงดีอืมดวงดีทุกอย่างยกเว้นมินิเกม <laughs> อะไรวะ โอเคครับผมไล่ละเออ เอ้ยเดี๋ยวนะ ที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวที่ไหนวะเนี่ยเออ ผมขอ set home ไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับแล้วก็ กลับ spawn กลับ spawn เสร็จแล้วไอก็ต้องการที่จะไปหา ไม้ไม้ไม่ต้องเอาไม้ก็ได้มั้งเอา torch ไปเลยมีแจกไหมนี่ไง โอ้มี torch แจกด้วยนะครับโคตรจะดี อือหือ อะไรมันจะดีปานนั้นเดี๋ยวนะ มีเหมือนจะมีที่ enchant นะฮะแล้วก็ มีอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะให้ซื้ออะไรโอ้โหหนึ่งอันสามสิบบาทชิบหายแล้ว เดี๋ยวเฮ้ยหนึ่งอันสามสิบบาทเลยเหรอ เฮ้ย what the fuck โอ้โหอันเดียวกูก็สามสิบบาทเลยเหรอ โอ้ยชีวิต ชีวิตโคตรจะรันทดเดี๋ยวนะ โอ้ยมีแต่เลเวล โอเคช่างมันครับผมถึงแม้เราจะจน เราก็จนครับ <laughs> ไม่ได้ช่วยประโยชน์หอยอะไรเลยโอเคโอเคนี่เอ้ยเราจะเอาไปทำไมวะเออทั้งทั้งที่เราจะมาหาทองเอ้ยไม่ใช่หาทองหาเหล็กนะรู้เว้ย เออเราต้องมาหาเหล็กเดนี่ไง อยู่บนหัวมาตั้งนานกูก็มองไม่เห็นเนาะ อ้าวโถโอเคครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะเหล็ก drop ซะเยอะเลยนะจ๊ะขอบคุณเหลือเกินนะจ๊ะนะเดี๋ยวนะมึง ขึ้นยากขึ้นยากเย็นลำบากยากเย็นโอเค ไปเอาไปครับผมเหล็กพวกนี้ อย่าเหลือไว้อย่าเก็บไว้ไอ้สองเออสายอย่างพี่นะก็ต้องขุดไปอย่างเดียว ให้ตายเถอะโอเคเข้าตัวแล้วก็โดดขึ้นมา เดี๋ยวนะไม่ทราบว่าจะมีอีกหรือเปล่าครับไม่น่าจะมีกูเดินกลับเลยกูนี่อยู่เทิร์นอะไรนี่ไงนี่ไงเนี่ย โอเคโอ้โห เดี๋ยวนะไอ เครื่องส่งนี่ไม่ต้องใช้เยอะก็ได้มั้งเพราะว่ามันเป็นระบบระบบน้ำใช่ปะ น่าจะใช่นะครับเป็นระบบน้ำเราใช้ นิดๆหน่อยๆก็น่าจะได้แล้วมั้งไอกระบองพุงกระบองเพชรเนี่ยแต่ว่าเพื่อความสบายใจนะครับผมเราก็ต้องเอาไปเยอะๆ แต่ว่าทำไมมันหมดแล้ววะ เดี๋ยวนะแล้วกูลงมาจากรูไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอาอ๋อนี่ไงมีตรงนี้ด้วยโอเคโอเคเอามา เอาเดี๋ยว เอา <coughs> ไม่ทราบว่ารูกูโดนปิดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้ว เอาอ๋อนี่ไง <laughs> เดี๋ยวมึง โง่อยู่นานเดี๋ยวนะโอเคครับผมลงไปข้างล่างอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้สองขอพี่เจอเหล็กสักเล็กน้อยเถอะนะเออเซิร์ฟนี้นะครับถามว่าดีไหม ก็ดีนะเพราะว่าถ้าไปเล่นเซิร์ฟอื่นอย่างเงี้ย คือแบบว่า map เละมากเออแต่อันนี้เขาเปิดหลายอันนะครับก็ก็ดีไปเออดีไปเพราะ อย่างเช่นเขตทะเลทรายของเซิร์ฟเวอร์เนี้ยก็ ถือว่ามันไม่ค่อยมีคนเลยนะเออไม่ค่อยมีคนนะครับก็ถือว่า <coughs> ครับผมก็น่าจะตายแล้วครับกูโอเค ไปไปไปขุดลงเรื่อยๆจะเจอไหมเนี่ยอันนี้เราอยู่ที่ Y เท่าไหร่ Y แปดแล้วแหละเจ็ด หก แล้วก็ตัน What the fuck แล้วกูจะต้องขึ้นไปเหรอ ไม่เอานะ <laughs> มันสูง ขอกลับไปเดินใหม่ด้วยเออเดี๋ยวเราจะไปอาศัยบ้านอยู่แถวทะเลทรายนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีทรายเยอะโอเคเข้าใจมันค่อนข้างที่จะมีทรายเยอะและทรายเยอะมันคลองอะไรที่ดีเหลือเกินเดี๋ยวนะ โอ้โหมีคนทำฟาร์มไอ้ ไอ้อะไรนะกระบองเพชรนะครับ ดูดิ เออเขาทำก็ดีของเขานะเออเขาทำมันก็ดีนะเว้ยมันแบบยืน เอ เอฟ เค ปั๊มได้นะครับโคตรโคตรพีคแต่กูงงกับไอ้บ้านสองหลังนั้น <laughs> ไม่ใช่บ้านสองบ้านหลังนั้นนะเออมึงจะห่วงไปทำไมโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย กักไว้คนเดียวไอ้เรากำลังกำลังจะไปโด ดีใจแทบตาย โอเค โอเค ไป ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ย เดี๋ยวเราต้องหาพื้นที่ในการสร้างไม่ต้องไปไกลหรอกมั้ง เออ อยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละ แต่ทำไมมันมีบ้านคนอยู่เยอะจังวะ เดี๋ยวนะ มันมีบ้านคนอยู่เยอะขนาดนี้เลยแหละ เออไม่ทราบว่าจะมีที่เราสร้างดีๆกว่านี้ไหมครับ อยากจะได้สร้างแบบเฟี้ยวๆหน่อย เออ รักทุกคน รักทุกคนค่ะ อืม ขายค่ะพี่ตั้มเอ้ย มีพี่ตั้มด้วยเว้ย แหมน้องตั้มกับพี่เปล่า <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเจออีกหนึ่งอัน โอเค ผมว่าเราสร้างบ้านตรงนี้ไหม แล้วตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันมีแหล่งน้ำนะครับอยู่ใกล้ด้วย เออ มันจะได้พีคๆหน่อย เออ ใช้ใช้คำว่าสายพีคเลย โอเค เดี๋ยวกูมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุบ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 โอเค เดี๋ยวนะ ต้องเอาทรายไว้ แล้วก็เอาไปปิดตรงนี้ก่อน อืมมันจะมีหลุมเนี่ย แล้วก็หลุมก็ดึง <laughs> เดี๋ยว แล้วก็หลุมก็ดึงดูดกูลงไปข้างล่างด้วยนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องมาสร้างบ้านเว็บ เราต้องมาสร้างบ้าน ต้องเตือนสติตัวเองนะจ๊ะ เออ ไม่เตือนไม่ได้ ไม่เตือนไม่ได้ เดี๋ยวมันวิ่งทะเลถลายเนี่ยครับ ไม่ได้ไม่ได้ โอเค set home แล้วก็ทับ spawn ตามด้วยนะครับ ไปเอา ของมาทำบ้าน ชึบชึบแล้วก็ ไม้ แล้วก็ เออแค่นี้ไหม เออ แค่นี้ก็ได้นะซาร่า โอเคครับผม เราต้องขยับมาตรงนี้ปึ๊บ มันออกจากเขตเราตรงไหนวะ ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกูจะ แล้วกูจะวางทำไมตรงนี้เนี่ย โอเค มา แล้วก็ไม้ครับผม แปรรูปซะ ครับโต๊ะครับ เรียบร้อย แล้วก็ตามด้วยเผาเหล็กจ้ะ อืม เรามีอุปกรณ์เยอะครับผม ไม่ต้องห่วง ฮะ กูเผาเป็นชั้นเลยเนอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้เอามา มา เอาไปเผาข้างบนด้วย อืม มันจะได้แบบมี แบบเตาเผา ที่แบบเผาเร็วๆนะครับ มันจะได้เสร็จเร็วๆเนาะ <coughs> โอเค มารอเวลา แต่อย่างนั้นมันก็ดีนะ มันเผาได้ทีละเยอะอะ เดี๋ยวนะ เพิ่มไปอันนี้อย่างละอันก็ได้ <laughs> ให้มันเพิ่มหน่อยก็ดี โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองทำนะครับ เป็น เอ่อ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ ไอ ไอเนี้ย ไออะไรวะ ไอ อะไรวะ กูจะพูดอะไร เดี๋ยวนะ ไอทางน้ำนะครับ โอเค มา เริ่ม แต่ก่อนอื่นมันต้องการไอ้นี่วะ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ทางน้ำนะครับ แล้วก็เอานี่มาใส่ อ่า เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เอาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนว่าเฮ้ย ว่าเฮ้ย ว่าเฮ้ย ดูนะ แล้วก็ตามด้วยนะครับ มาทำเป็น เอ่อ ของเราเลย แล้วก็จะขุดลงไปนะครับ แล้วก็จะเว้นเป็นช่องอย่างนี้ อ่า มันก็จะเว้นเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อให้น้ำ ไหลได้สะดวกนะจ๊ะ เออ มันจะได้แบบไหลดีๆอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจอะ เข้าใจอะ <laughs> เข้าใจอะ โอเค นี่ก็ขุดออกมาเลยครับ อืม protect มันก็ให้ใหญ่อยู่นะเซิร์ฟเนี้ย อืม ถือว่าดี ถือว่าดี นี่ก็ทุบออกไปด้วยนะ รู้สึกละเกะละกะบ้านเหลือเกิน เอ่อ ประมาณนี้อีกปะวะ เดี๋ยวนะ ผมต้องการที่จะเพิ่มอีกว่ะ อันนี้มันน้อยเกินนะครับ ทุบทุบทุบอ่าทำนองนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ตามด้วยครับผมน้ำ คุณค่าที่คุณคู่ควร นี่ เอาน้ำมาใส่เว้ยเฮ้ย ชึบ โอเค อือหือ มา น้ำมาใส่อีกตรงนี้ ชึบ เรียบร้อย มันก็จะไหลมา แล้วนะ ทำไมตรงนี้ไม่ได้วะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมตรงนี้ไม่ได้วะ เฮ้ย ไม่เดี๋ยวมัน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 เกิดข้อผิดพลาด เดี๋ยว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 ทำไมมันมีข้อผิดพลาดได้วะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย คนอย่างเวฟไม่เคยมีข้อผิดพลาด เฮ้ยทำไมผิดพลาดวะ เดี๋ยวนะ เอ่อ ต้องทุบลงไปเหรอ โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวนะ กูทุบทีนี่ไปโผล่อัสคาบันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างเลยล่ะ เออ เราต้องใส่ครับผม ไอ้นี่ไปด้วย อ่า เอามา เอามาคราฟก่อน เอามาคราฟก่อน นี่ต้องอย่างนี้ ไอ้ มันต้องแบบนี้ โอเค ได้แล้ว แล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับ กูลงทางนี้ได้ไหม ฮึเจอ อาจะโอเค มา ข้างล่างนะครับ เราก็จะมาใส่ อ่า เป็น เป็นไงดี เขาเรียกว่าเป็นทราย โอเค เป็นทราย โอ้ยนี่มีเหล็กด้วย เป็นทราย หรือว่าเป็นสไตร์โอเค ไปขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ ลงไปตรงนี้นะจ๊ะ มีเหล็กตรงนี้ให้ขุดด้วย โคตรจะดี แน่ แล้วก็มาทุบตรงนี้ออกนะครับ เราก็จะใส่เป็นหออีบอยหีบแทนนะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวขอเอาเหล็กก่อนนะ เหล็กนี่บอกตรงๆ โอ้โห เล่นใหม่ๆนี่ขาดไม่ได้เลย <laughs> เด้อ แต่ถ้าเรารวยแล้วเราก็โยนทิ้งไปนะครับผม แต่ว่าเรายังไม่มี เรายังไม่รวย โอเค มา เก็บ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  ไป ขึ้นไปด้านบน อะเชิบอะเชิบอะเชิบ มาแล้ว โอเค แล้วก็ตามด้วยนะครับ น้ำสามถัง ทำไมต้องเป็นสามถังด้วย นะครับผม กูอิน เดี๋ยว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 ไม่ผิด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 ที่ผิดที่ เฮ้ยสองมันต้องไม่ใช่แบบนี้ เดี๋ยวนะ มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ มันต้องวางตรงนี้ เออ เนี่ยน้ำก็จะไหลมานะครับ แล้วก็จะมาจดอยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวนะ มึงอย่าเข้ามาใกล้กูนะแมงมุม กูกลัวนะ <laughs> อย่าเพิ่งเข้ามาใกล้นะเว้ย โอเค มันก็จะทำนองนี้ครับ ทุกทุกสายก็จะมาอยู่ตรงนี้ถูกปะ อ่า แล้วก็ตามด้วยครับผม โอ้โห ทำไว้สลายช่องเลย <laughs> ทำไว้สลายช่องเลย กูมีอยู่สามอันครับผม <laughs> เดี๋ยว มึงจะทำอะไรไว้เยอะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ยชีวิต เดี๋ยวนะ แล้วเราก็ต้องเอาเอ่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ผมขอเลือกเป็นหินแล้วกันเนาะ โอเค เป็นหินนะครับ ก็วางเหมือนเดิม อืม วางไว้ข้างบน อะไรทำนองนี้ นะ ชึบชึบชึบ ชึบนะ เพราะว่าพออันนี้โตปุ๊บใช่ไหม มันก็จะเด้งเข้าไปเลย นะ ก็ถือว่า ดีไปนะครับผม ดีไป แล้วก็เราต้องมาปิดด้านข้างด้วยนะครับ เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวมันจะกระเด็น <laughs> เดี๋ยวมันจะกระเด็นออกไปข้างนอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยว protect ออกตรงไหนวะ โอเค protect กว้างอยู่ โคตรกว้างอะ protect อะโคตร peak ด้วยนะ โอเค ใส่ไปแล้วกัน ซึ่งไอ้ฟาร์มตรงนี้นะครับ เราสามารถทำสูงเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราเลย เนาะ ก็ข้อดีมันก็ตรงนี้แหละ อืม มันทำสูงขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ ถือว่าโคตรจะดีอ่ะ เออ แล้วเราก็ไม่ต้องไปทำอะไร เราแค่ยืนแช่ๆไว้งั้นอ่ะ เออ ยืนแช่เดี๋ยวมันก็ผลิตให้เราเอง โอ้โห อะไรมันจะจ้าบไปกว่านี้แล้วซาร่า อือหือ โอเค นี่ผมมาใส่ ชึบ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 อ่า แล้วก็เพิ่มอีกสักบล็อกแล้วกัน น่าจะได้ <laughs> น่าจะได้ โอเค ไปไปเดี๋ยวนะ วางห่างๆไกลๆ อ่า ทำนองนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อย แค่นี้เราก็เอาเท่านี้ อันนี้ผมทำแค่แคบๆนะ ก็คือผมทำแค่นิดเดียว มันก็คงไม่กระเด็นข้ามมาฝั่งนี้หรอกมั้ง <laughs> เออ เนาะ มันก็น่าจะกระเด็นอยู่ข้างในนั่นแหละครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาดูผลลัพธ์นะครับว่ามันจะได้สักแค่ไหนกันเชียว แล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาทำที่ เอ เอฟ เค กันด้วยนะจ๊ะ เอ เอฟ เค คืออะไร ก็คือแบบไม่ให้เราหลุดจากเซิร์ฟเวอร์ ก็คือเดี๋ยวนะ ทำไมไอ้เขียวมันอยู่ตรง เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวทำไมกล่องกู wind walk เดี๋ยว <laughs> กล่องหรือ scout ไอ้ชิบหาย wind walk ได้ด้วย เฮ้ย ไอ้กล่องจ้าบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องชักจะจ้าบเกินเกินบ้านเกินตาเข้าไปแล้ว เดี๋ยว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 นะ ว่าเราต้องมา อันนี้นี่ต้องเพิ่มมาอีกป่าวะ อย่างงี้ป่าวะ เดี๋ยวนะ ผมลืม ไม่ต้องเดินมาใกล้ลูก มึงไปไกลๆ ไม่ต้องอย่าระเบิดนะเว้ย เฉตาย โอเค เดี๋ยวลองดูดิ ได้ป่าวะ โอเค ได้อีกครับผม อุ้ยโคตรจะดี เดี๋ยวนะ แล้วก็ตามด้วยนะครับ เราจะมาใส่ อ่า เป็นอย่างนี้ อืม อย่างนี้ อย่างนี้ จึ๊บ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  เดี๋ยวนะ เอานี้มาด้วย โอเค ทำนองนี้แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ผมปักท็อตไว้ด้วย ถามว่าทำไม เดี๋ยวมีตัวอะไรมากินฮะ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ มันมีตัวอะไรมากินเราชิบหายพอดีนะเว้ย โอเค ปักท็อตไว้หน่อย โอเค ปักท็อตไว้ด้วย อื้อหือ โคตรจะดี ไป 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 ลูกไป อืม แล้วก็มี creeper ครับผมอยู่ตรงนั้น อย่าไปยุ่งกับมันเลย ปล่อยมันไป ชึบ แล้วก็ประตู ชึบอย่างนี้ ไม่ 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 ประตูเอาใหม่ เอาใหม่ ประตูต้องไปเปิดข้างในเดี๋ยชึบ อ่า แล้วเรา เราก็จะหมุนเนี่ย ผมหมุนอยู่ในนี้แหละ <laughs> เออ เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆ ก็น่าจะรู้กันนะว่ามันใช้ประโยชน์อะไรนะครับ แล้วก็ปิด โอเค มา เราเรามาลองดูว่าจะ drop หรือยัง อืม นะครับ ก็ร้อนวิชาครับผม <laughs> อะไรมันจะ drop เร็วขนาดนั้นอะ เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมกล่องผม wind walk อะ อ่ะ มันก็ไม่ เอา เดี๋ยว เอามาแล้วเหรอ เดี๋ยว <laughs> สงสัยเรามี dust ครับผม โอ้ย สงสัยมีหวานแน่เลย ไอ้บ้า อยู่ๆก็ wind walk เฉยเลย อ้าวโถ่เอ้ย เดี๋ยวนะ ขอขึ้นไปแป๊บ โอ้โห โอเคโอเคโอเคไหนขอดูฟาร์มเลยหน่อยดิ นี่ฟาร์มเราก็จะอยู่ดีเป็นสุขเนี่ยครับแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการ drop นิดนึงอืม แค่นี้ก็น่าจะรวยได้ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่สร้างเอ่อกระป๋องแป๋งแค่นี้นะเว้ย <laughs> เดี๋ยวต้องคุยกันก่อนเออต้องสร้างแบบใหญ่ๆนะครับผมบอกไว้ก่อนใหญ่ๆเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบอะไรทำนองนี้ครับสร้างแม่งร้อยชั้นเลยก็ได้ฮะก็แบบตกลงมาทีไอ้ก้อนกระบองเพชรกระจายอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> อ่าโอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ส่วนใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ครับผม IP อยู่ด้านล่างเลยนะจ๊ะส่วนใครที่อยากจะโปรโมทครับผมเอ่อ ยังไงวะ <laughs> โอเคครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับหาวิธีโปรโมทได้นานเออติดต่อผมไม่ได้หรอกต้องไปติดต่อคนรอบข้างเออใครที่จะโปรโมทกับผมเนี่ยมีมีเยอะนะแต่ว่าเหมือนต้องไปติดต่อคนรอบข้างนะครับผมค่าโปรโมทก็ไม่แพงหรอกครับผมเจ็ดแปดแสนนะฮะโอเคบ๊ายบายไปแล้วครับผม อะไรวะ โอ้โห creeper ว่าเราสอยมันสักตัวไหมเฮ้ยเดี๋ยวชุดนี้มันถึกจริงป่ะวะเอ้ยลองไปให้ระเบิดดิ เอ้ยเพื่อนหวัดดีเราหน่อย ตูมเชด คงกระพันเดี๋ยวนะโอ้โหเน้นคำเรียกพี่ไอชิบหาย